สวัสดีครับ พบกับการรายงานข่าวประจำสัปดาห์สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราช ระหว่างวันที่ 8-13 กันยายน 2568 สำหรับประเด็นที่น่าสนใจ ไปรับชมครับ วันที่ 8 กันยายน 2568 เวลา 13 นาฬิกา นางสาวอัชรารองสวัสดิ์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราช ร่วมพิธีถวายพระพุทธรูปปางประจำวันประสูติ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรี นารีรัตนราชกัญญา ณ วัดพระมหาธาตุวรมหาวิหาร ตำบลในเมือง อำเภอเมืองนครศรีธรรมราช จังหวัดนครศรีธรรมราช โดยมีพลเอกศิวะ ภระมรทัต กรมวังผู้ใหญ่ประจำวังสุโขทัยเป็นประธานในพิธี วันที่ 9 ถึงวันที่ 12 กันยายน 2568 นางสาวอัชรารองสวัสดิ์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราช พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่เข้าร่วมโครงการหน่วยบำบัดทุกข์บำรุงสุขสร้างรอยยิ้มให้ประชาชน จังหวัดนครศรีธรรมราช ประจำปีงบประมาณ 2568 จำนวน 4 พื้นที่ ดังนี้ วันที่ 9 กันยายน 2568 ณ หอประชุมรัตนพิมานที่ว่าการอำเภอสิชล ตำบลทุ่งปรัง อำเภอสิชล วันที่ 10 กันยายน โรงเรียนวัดวังรีบุญเลิศ หมู่ที่ 7 ตำบลดุสิต อำเภอถ้ำพรรณรา วันที่ 11 กันยายน 2568 ณ วัดโคกโพสถิต หมู่ที่ 2 ตำบลกำโลน อำเภอลานสกา และวันที่ 12 กันยายน 2568 ณ หอประชุมที่ว่าการอำเภอพระพรหม ตำบลนาพรุ อำเภอพระพรหม จังหวัดนครศรีธรรมราช โดยมีนายสมชายลีล่าน้อย ผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราช เป็นประธานในพิธี วันที่ 9 กันยายน 2568 เวลา 8:19 นาทีนางสาวอัชรารองสวัสดิ์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราช ร่วมพิธีบวงสรวงสถานที่สำคัญ งานประเพณีบุญศาสตร์เดือน 10 และงานกาชาดจังหวัดนครศรีธรรมราช ประจำปี 2568 ณ พระราชานุสาวรีย์พระเจ้าศรีธรรมโศกราช สวนสาธารณะศรีธรรมโศกราช และณพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ตำบลในเมือง อำเภอเมืองนครศรีธรรมราช จังหวัดนครศรีธรรมราช โดยมีนายสมชายลีล่าน้อย ผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราชเป็นประธานในพิธี วันที่ 8 และวันที่ 9 กันยายน 2568 นางสาวอัชรารองสวัสดิ์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราช มอบหมายนางสาววรัตยาสัตยานุมัติ นักวิชาการแรงงานชำนาญการ เข้าร่วมประชุมเชิงปฏิบัติการ ถอดบทเรียนการดำเนินงานและพัฒนาศักยภาพ ทีมสหวิชาชีพในการขับเคลื่อนงานตามกลไกการส่งต่อระดับชาติ National Referral Mechanism NRM ณ โรงแรมชฎาแอทนคร จังหวัดนครศรีธรรมราช เพื่อถอดบทเรียนในการดำเนินงานและพัฒนาศักยภาพ ทีมสหวิชาชีพในการขับเคลื่อนงานตามกลไกการส่งต่อระดับชาติ ในจังหวัดนครศรีธรรมราช โดยมีนางวจิราภรณ์ อมาตยกุล รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราช เป็นประธานเปิดโครงการ และนางสาวพิมรพัฒน์ ทิพย์ชวานนท์ พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ จังหวัดนครศรีธรรมราช เป็นผู้กล่าวรายงาน มีผู้เข้าร่วมประชุมจำนวน 40 คน วันที่ 10 กันยายน 2568 เวลา 8 นาฬิกา นางสาวอัชรารองสวัสดิ์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราช มอบหมายให้นางสาวคณิษฐานาควิโรจน์ เจ้าพนักงานธุรการปฏิบัติงาน เข้าร่วมโครงการสัมมนา การส่งเสริมและพัฒนาชุมชนองค์กร อำเภอและจังหวัดคุณธรรม ณ ห้องประชุมศรีวิชัย ศาลากลางจังหวัดนครศรีธรรมราช จังหวัดนครศรีธรรมราช โดยมีนางวจิราภรณ์ อมาตยกุล รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราช เป็นประธาน วันที่ 10 กันยายน 2568 เวลา 10:19 นาทีนางสาวอัชรารองสวัสดิ์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราช พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ ร่วมพิธีบวงสรวงสถานที่สำคัญงานประเพณีบุญสารทเดือน 10 และงานกาชาดจังหวัดนครศรีธรรมราช ประจำปี 2568 ณ พระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี สวนสมเด็จพระศรีนครินทร์ ทุ่งท่าลาด ตำบลนาเคียน อำเภอเมืองนครศรีธรรมราช จังหวัดนครศรีธรรมราช โดยมีนายสมชายลีลาน้อย ผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราช เป็นประธานในพิธี วันที่ 12 กันยายน 2568 เวลา 9:30 นาทีนางสาวอัชรารองสวัสดิ์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราช
มอบหมายให้นางณัฐยาธรรมรัตน์ นักวิชาการแรงงานปฏิบัติการ เข้าร่วมประชุมชี้แจงการดำเนินกิจกรรม สรรหาและคัดเลือกสตรีทำงานดีเด่น ประจำปี 2569 ระหว่างเวลา 9:30 น.ถึง 12 น.ในรูปแบบออนไลน์ผ่านวิดีทัศน์ทางไกล Zoom Meeting ณ ห้องฝึกอบรมทรัพยากรแรงงาน กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน โดยมีนายพัฒนชาติชุมทอง ผู้อำนวยการกองคุ้มครองแรงงานเป็นประธานการประชุม และในวันเดียวกัน เวลา 13:30 น.นางสาวอัชรา รองสวัสดิ์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราช เข้าร่วมประชุมคณะอนุกรรมการ ศูนย์ปฏิบัติการป้องกันและปราบปรามการค้ามนุษย์ จังหวัดนครศรีธรรมราช ครั้งที่ 2 ประจำปี 2568 เพื่อพิจารณาโครงการที่ขอสนับสนุนงบประมาณจากกองทุนเพื่อป้องกันและปราบปรามการค้ามนุษย์ ประจำปี 2569 ณ ห้องประชุมศรีปราชญ์ ศาลากลางจังหวัดนครศรีธรรมราช โดยมีนายนฤชา วชิรพงษ์ อัยการจังหวัดนครศรีธรรมราช เป็นประธานการประชุม และในวันเดียวกัน เวลา 17:50 น.นางสาวอัชรา รองสวัสดิ์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราช พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ เข้าร่วมพิธีเปิดงานประเพณีบุญสารทเดือนสิบ และงานกาชาดจังหวัดนครศรีธรรมราช ประจำปี 2568 ณ เวทีกลางสวนสมเด็จพระศรีนครินทร์ 84 ทุ่งท่าลาด อำเภอเมืองนครศรีธรรมราช จังหวัดนครศรีธรรมราช โดยมีนายสมชาย ลีลาน้อย ผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราช เป็นประธานในพิธี วันที่ 10 ถึงวันที่ 12 กันยายน 2568 นางสาวอัชรา รองสวัสดิ์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราช มอบหมายให้นางสาวชลิดา จันมณี นิติกรชำนาญการ นายอภิเชษฐ์ สุขเกษม นักวิชาการแรงงาน และนางสาวเสาวลักษณ์ พรหมรักษ์ นักวิชาการแรงงาน เข้าร่วมอบรมและประชุมเชิงปฏิบัติการ ภายใต้โครงการอบรมเสริมทักษะประเมินและระบุผู้เสียหายด้านการค้ามนุษย์ในแรงงานประมง ณ โรงแรมแกรนด์ฟอร์จูน นครศรีธรรมราช อำเภอเมืองนครศรีธรรมราช จังหวัดนครศรีธรรมราช โดยคณะทำงาน Seafood Task Force หรือ STF เป็นผู้ดำเนินการโครงการจัดอบรม และนายกอบศักดิ์ เกตเหมือน ประมงจังหวัดนครศรีธรรมราช เป็นประธานในพิธีเปิด การให้บริการของสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราช ในสัปดาห์ที่ผ่านมา ได้ตรวจสอบความถูกต้องของสัญญาจ้างเพื่อให้เป็นไปตามแบบสัญญาจ้างลูกจ้างในงานประมงทะเล แบบปม.1 ตามประกาศสำนักนายกรัฐมนตรีเรื่องการออกหนังสือคนประจำเรือ โดยตรวจสอบเอกสารและสัมภาษณ์แรงงานต่างด้าว ใช้แบบตรวจคัดกรองเบื้องต้นการบังคับใช้แรงงานหรือการบริการและการค้ามนุษย์ สถานประกอบกิจการจำนวน 5 แห่ง จำนวนลูกจ้างรวม 14 คน สัญชาติเมียนมา 9 คน สัญชาติเวียดนาม 4 คน และสัญชาติลาว 1 คน และในสัปดาห์นี้ลูกจ้างมายื่นคำร้องเพื่อขอรับสิทธิประโยชน์เกี่ยวกับเงินค่าจ้าง เงินประกันการทำงาน จำนวนรวม 12 คน และพนักงานตรวจแรงงานดำเนินการวินิจฉัยให้ลูกจ้างได้รับเงินตามกฎหมายคุ้มครองแรงงาน เป็นเงินค่าจ้างจำนวน 4,700 บาท และออกคำสั่งให้นายจ้างจ่ายเงินค่าชดเชยตามกฎหมายคุ้มครองแรงงานเป็นเงิน 757,000 บาท
สุดท้ายนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อไม่พลาดสาระดีๆ จากสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน จังหวัดนครศรีธรรมราช กสร คุ้มครองสิทธิ พัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงาน ขอบคุณครับ